โยโยโยสวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะขึ้นไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% ครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคืนวันนี้ไฮไลท์ไปอยู่ที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกก็เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มนะครับผมคัดเอา3คู่ในคลิปแรกนี้นะครับในเวลา 02:45 มาฝากกันนะครับแต่เริ่มที่ในกลุ่ม1กันก่อนครับโปแลนด์อันดับ3เปิดบ้านเจอกับฮอลแลนด์อันดับ2ครับโปแลนด์มีอยู่7แต้มนะครับจากการชนะ2เสมอ1แพ้2เกมล่าสุดบุกแพ้อิตาลีมา0-2ครับคืนวันนี้ตัวหลักยังเหมือนเดิมนะครับคามิลกลิกตรงกลางมีเกกรอสคริสโซเวียกเปียตอซิลินสกี้นะครับข้างหน้ายังเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ฝั่งของฮอลแลนด์มีอยู่8คะแนนครับเกมล่าสุดชนะ2เสมอ2แพ้1เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบอสเนียไป 3-1 นะครับเฟรงกี้เดยองดอนนี่ฟันเดอเบกนะครับข้างหน้าเนี่ยทางจอร์จิโยไวนาดุมเมมฟิสเดปายลุกเดยองนะครับก็เป็นตัวทีเด็ดเกมแรกที่เจอกันฮอลแลนด์เปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับคู่นี้ยังมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มนะครับคือต้องชนะไว้ก่อนครับเราลุ้นให้คู่อิตาลีไม่ชนะบอสเนียนะครับถือว่าโอกาสยังเปิดกว้างในกลุ่มนี้ครับคือจะว่าไปมีผู้เล่นถอนตัวไปหลายรายทั้ง2ทีมแต่ไม่ส่งผลกับทีมมากนะครับไม่ได้เป็นผู้เล่นตัวหลักก่อนเกมในฮอลแลนด์บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยออกใกล้เคียงกันด้วยนะครับผมมองว่าแม้ว่าโปแลนด์จะเล่นในบ้านครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังนี่ฮอลแลนด์ดูดีกว่านะครับผมยังชอบที่ฮอลแลนด์นะครับผมมองว่าเกมแบบนี้ทีเด็ดทีขาดน่าจะมีมากกว่าครับอย่างแย่สุดคือเสมอครับแต่ว่าลุ้นถึงบุกชนะเก็บ3แต้มเชียร์ฮอลแลนด์นะครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันครับบอสเนียทีมบ๊วยเปิดบ้านเจอกับอิตาลีบอสเนียเนี่ยมี2แต้มนะครับก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับตกชั้นไปเล่นในลีกบีแน่นอนแล้วนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฮอลแลนด์มา 1-3 ตัวหลักมีมิเลมเปียนิชเอดินวิซ่าราเดกรูนิตนะครับข้างหน้าเป็นอามินฮอตซิต เจอกับอิตาลีที่ยังไม่แพ้ใครนะครับมี9คะแนนครับชนะ2เสมอ3เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโปแลนด์มา 2-0 นะครับตัวหลักมีจอร์จินโยลอเรนโซอินซินเย่เฟเดริโก บานาเดสกี้อันเดียเบลอตติเซฟานเอลชาราวีเป็นตัวเลือกนะครับเกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของอิตาลีครับปัญหาของบอสเนียคือไม่มีเอดินเชโก้ครับถือว่าแนวรุกหายไปเยอะเงื่อนไขคืนวันนี้อิตาลีขอแค่บุกชนะจะการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มทันทีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับโดยแฮนดิแคปต้องยิงถึง2ลูกผมมองว่าบอสเนียแม้ว่าอาจจะเล่นได้ไม่ดีนักแต่ว่าเกมส่งท้ายแบบนี้ไม่น่าจะแพ้ขาดในบ้านตัวเองนะครับอิตาลีเป็นทีมเล่นเน้นผลการแข่งขันอยู่แล้วครับวัดใจไปที่บอสเนียครับผมมองว่าอย่างแย่ก็แพ้แค่ประตูเดียวได้เฮอยู่ดีนะครับปิดท้ายที่ในกลุ่ม2ครับอังกฤษอันดับ3เปิดบ้านเจอทีมบ๊วยอย่างไอซ์แลนด์ครับอังกฤษมี7แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เบลเยียมมา 0-2 ทำให้หมดลุ้นแล้วนะครับก็ไม่มีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มหรือว่าอันดับ2ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะ head to head เป็นรองเดนมาร์กไปแล้วครับ สภาพทีมเนี่ยรีซเจมส์ติดโทษแบนนะครับแต่ว่าข่าวดีแฮร์รี่แม็กไกวร์พ้นแบนกลับมาลงเล่นที่เหลือเนี่ยตรงกลางดีแคลนไรซ์นะครับแนวรุกเจดอนซานโชพวกแจ็คกรีลิชหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนฝั่งของไอซ์แลนด์เนี่ยแพ้มา5เกมรวดไม่มีแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้เดนมาร์ก 1-2 ครับสตาร์ในชุดนี้ก็กิลฟี่ซิกเกอร์สันโยฮันกุดมุนสันอัลเบิร์ตกุดมุนสันนะครับเกมแรกเจอกันอังกฤษบุกชนะ 1-0 ครับคือถอดใจทั้งคู่นะครับไอซ์แลนด์ไม่มีลุ้นแล้วในขณะที่อังกฤษเองก็ไม่มีลุ้นนะครับแต่ว่าเกมแบบนี้ครับผมมองว่าบรรดาตัวสำรองที่ลงเล่นก็น่าจะอยากโชว์ฟอร์มครับศักยภาพดีกว่าครับอังกฤษจะชนะขาดถึง2ประตูได้ครับสรุป3ทีมนะครับชอบไปที่บอสเนียฮอลแลนด์และอังกฤษนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย